สบายดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกสรสาวไทยเช่นเคยเด้อ มื้อนี้เกกับเอ้ยกับน้ำเพชรมาขึ้นมะขามไปก้อยแจ่วกิน สองสาวนะเพิ่นก็ขึ้นพู้น เห็นบ่ สาวน้ำเพชร สาวน้ำเพชร มะขามอยู่กลางสวนมันแต่ก่อน อยู่กลางเดิ่นทุกคน ว่างเปล่าดินแถวนี้กะมีแต่เลี้ยงงัวแถวนี้ เห็นบ่คันคูอันนี้ แต่ก่อนนะสิปลูกมัน แต่ว่ามันบ่เป็นน้ำจืม เฮาก็ต้องแบบเฮ็ดเป็นเดิ่นอันนี้เอา ทางหลังเกกะสิเป็นหนองปลา หนองสระทุกคน ปล่อยปลาก็มีหลาย ได้น้อยนึง งบบ่หลายเด้ นั่งท่าสาวน้ำเพชรกับสาวน้ำลงมาแต่ต้นมะขาม กับสาวแหม่มถ่าอยู่ค่ะ น้องแหม่ม น้องแหม่มกับน้องน้ำเพชรเป็นหมู่กัน แหม่มก็สิขึ้นบ่ล่ะ <laughs> โอ้ ใจบ่ได้บ่ เนี่ย สาวแหม่มกำลังสิเกมขึ้นต้นมะขาม เห็นบ่ทางหลังเกนี่ทุกคน ขึ้นเบิดสามสาวแล้วยังแต่เก มาฮอดหนองสระแล้วทุกคน เอ้า โมเมนต์คือปลากระจัง ฮอดแล้ว หน้าเกมีแบบ <laughs> บ่ได้มีอีหยังทาหน้าเลย ซีดมากๆ ฮอดหนองสระแล้วจ้า เด้อ นี่สิเป็นหนองสระสาวเก ครอบคู่ ปลาไม่ได้หลายเลยทุกคน ปล่อยบ่ได้หลาย โซลาร์เซลล์ไว้ใต้แบบเวลากลางคืนนะ แมงไม้มาตอมแล้วก็มันตกแล้วให้ปลากิน มีปลาติดมาอยู่บ่เนาะ อ๋อ บ่แล้วปลาอยู่นี่นะ ผู้คักอีหลี ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วทุกคน ปลานิลเลยนะ แต่มันบ่แม่นปลานิลชนิดใหญ่ เฮ้ย ถืกโตหนึ่ง ว้าย ว้าย ไปแล้ว เฮ้ย ย้านเลยทุกคน ย้านมันไป เอาปลาก่อนเลยทุกคน หุ้ย ถืกเบิดละ นี่ ได้แต่ตัวเดียวนี่ก็จัก โอ้ เอานั่นเลย นี่เอาง่ายๆอยู่ได้ ยามมันไปได้บ่ได้ถืออีหยังมาซ้ำ ปลาไปนี่ มีปลาตัวนึง ยังมองทางนี้ สิตึอยู่บ่ นี่คือซ้ำ <laughs> มาอยากมองอีพอเซอร์มาคูอีพอเซอร์แล้วก็มา อัน จับเบิ่งก็ได้ปลาตัวหนึงปลานิ่มน้อย มาเลาะเบิ่งแถวแคมน้องก่อน อันนี้ก็สิเป็นหัวสีคือบ้านเฮาของหัวสีคือ มันแก่ละหลายหลายได้อีแม่ปลูกไว้ สาวน้ำเพชร ยู <laughs> ขึ้นเบอร์สามแล้วว่า ขึ้นเบอร์สามคนแล้วเนาะ
ขึ้นเบอร์สามมาขึ้นนำกันไหม
บอบอ <laughs> ข้าวอีหลีเนาะ ผู้สาวสามคนอยู่ต้นมะขามหมดเลย เจรสิพามาเลาะขั้นน้องสาก่อน ว่ามีกี่เหลือแน่ ก่อนหน่อไม้ค่ะจะเป็นหน่อไม้เผื่อได้บ่ฮู้ เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านยามแลงก็พอได้กินในทุกคนแบบ มันอันอ้อตามนี้ได้ตามบองมันสิมีแหนงน้อยๆปรุงมา อยู่มือนี่ก็จับปะไว้อยู่ พันน้อง โชคแล้ว น้องอันนี้นะโชคตั้งแต่หึงแล้ว มันก็สิมีหญ้าขิว เดี๋ยวอันนี้ก็มาปูเอาได้ต้นน้องเฮา มันบ่มีดอกงามนี่ทรงว่างมันนะ นี่ก็บ่หลายทรงว่างแบบยามสงกรานต์ก็มันเป็นหลาย ทางนี้ก็เป็นดินของอีแม่คือเก่า นี่มาห้องนี้ก็จะเป็นอันมะโกย นี่ โกยยังหากับมันหากับเขียวๆแล้วมันสุกก่อนเดี๋ยวให้อีพอมาตัดแล้วก็เกมมาตัดเองก็ได้ โอ้หลายดิ ปีอีก หนึ่งสองสาม สี่ห้าคือทุกคนผู้ นะ ปีก็มีแต่ว่าคู่เคอเลย ไว้เฮ็ดข้าวปุ้นกินก็แซ่บได้ เนื้อปีนะเกมาก เมื่อแล้วปลาโกยเหลือสำนี้ ในคันหนองสาวเฮาก็มีประมาณนี้เลย นี่เป็นเหล้า นี่ เหล้านี่ก็แก่แล้ว ยอดมันก็ตัวน้อยก็มีมันปรุงน้ำมันโอ๊ย ขนาดลม พาแน่ ฟ้าหมดปลาคอยได้ เฮ้ย คอยเสียงไปแล้ว พากันก่อนแป๊บนึง โอ้โอ้ เออเออฮอดแล้ว เก็บพี่เลยนะ โอ๊ย ออกมาแล้ว ทันอยู่ อันนี้ป่านี่อะ จับป่าบ่
เอามาสบาย
โยจับเอาเลย
อืม
โอ้ยเอ้ยน้ำควาย มือดิ เด็ดเอานะไหม
เอาปล่อยลงลูก
โอ้ยปล่อยในแล้วน้ำเปิ้นปะนี้เพื่อสิจับ สาวน้ำเพชร
ฮัลโหล
มือที่คอยละแลนมา ได้จากเส้นแล้ว
ได้ทายนะ
ได้เลยอ่ะเอามาปลานี่
บอ มันข้าวมือ สุกแล้วยังกิน
ลูกเลยกินได้บ่
ได้
ต่อแม่ไปข้างเรือฟู
ไปหาผู้บ่าว
ผู้บ่าวพี่อีตัวป่า เอาป่าก็อยู่ <laughs> ป่าก็อยู่ในหนองตัวก็เลยอยู่ในป่า ไหนเนาะ
ส่งหอยลี่แล้วปะล่ะ
ส่งละ
มา พอแล้ว
ป้าป้า
เครื่องเต็มเลย หาเบิ่งเด้อ ไม่อยากกินแอม
อ่ะกินไหมกินไหม เห็ดหน้ายุ่งได้มันบ่งาม เขาเห็นเมื่อทุกคน ถ้าสีเอาลงนี่ค่ะเขาเห็ดหน้าปุ๊บไปได้ ผักขะแยงหน้ากับมะขาม
มาส้มโพด
กินเลยอ่ะ ฮึบ โห จักแซ่บบ่แซ่บโห จุดจานเลย อ่ะพัก ป้อนย่า
มันใช่ควาย กินป้อนไม่เผ็ด
อันนี้ผู้สาวน้อยอันนี้ผู้สาวใหญ่ กินส้มแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแรกแล้วทุกคน เราก็ มาเอ็ดเวียกต่อ โอ้ย นะ ต่อ แบบกินน้ำด้วย น้ำก็อยู่บนกระติก แล้วทุกคน เฮ้ยต่อไปก็สิเป็นตัวนี้ <laughs> หลายก็ กับนึ่งข้าวทุกคน โอ้ยทำมันนี้ก็หลายเติบ พอดีได้กระซ้ำนี้ ต่อไปก็ทำการล้างก่อนเด้อ
เกสรก็ขอตัวเฮ็ดเวียกก่อนเด้อทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเกสรแหน่เด้อ บ๊ายบายเด้อทุกคน